สวัสดีครับกราบทักทายสำบายดีพ่อแม่พี่น้องปองปายทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ยพล.Channel เนาะพี่น้อง มื้อนี้เนาะมากินข้าวกินน้ำมาหาน้องทรายแล้วก็น้องทรายมาหานั่นแหละพี่น้องเอ้ยนัดกันมาพ้อกัน มีเรื่องมีราวหยังจังมาหาอ้ายเนาะพี่น้อง คนนี้นะ FC จำได้บ่เนาะเราเคยออกคลิปนำเบาเตยพลเนาะก่อนอื่นก็สบายดีน้อง
สบายดีอ้ายโอ้
สวัสดี FC นำ
ครับสวัสดีFC บ่าวเต้ยพลนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้ก็มาหาอ้ายเต้ยพลนะครับมาดินมายามบ่ได้เจอกันโดนนะอ้าย
เป็นจั่งใดหายไปหลายเดือนหลายเว้นหลายมื้อหลายเดือนนะหลายเดือนหลายปีนะเฮาบ่ได้พ้อกันโดนแล้วบ่
โอ้บ่ได้พ้อกันโดนเลยอ้ายประมาณ4เดือนนะอ้าย
4 เดือนแล้วบ่เฮาบ่ได้ออกคลิปนำกันนี่นะ
แม่น แม่น
ไปเฮ็ดหยังมาเดี๋ยวนี้
ก็ เฮ็ดนี่แหละไปก็ เฮ็ด YouTube ถ่ายคลิปเล่นๆไปนะ
บ่เป็นจั่งใด YouTube ผู้ติดตามเท่าใดเดี๋ยวนี้
โอ้ผู้ติดตามก็ไอ้9,500โอ้ 950
9,500 900
950เลย
โอ้สิได้1,000คนแล้วตั่ว
แม่น แม่น
ชั่วโมงเด้บัดนี้ชั่วโมงได้เท่าใด
ชั่วโมงก็2,000กว่าละ
โอ้ก็เป็นกำลังใจให้เนาะ
2,300 เออ
ก็ฝาก FC ทุกคนเข้าไป support เพิ่นให้เนาะชื่อช่องหยังเกาะ
ชื่อช่องว่าเจมบันอ่ะ
เจมวันเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษ JAME
ความตั้งใจที่อยากเฮ็ด YouTube นี่อยากเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
อยากเฮ็ดเกี่ยวกับเพลงนี่อ้าย
เพลงบ่
ในใจ
อ๋อ
มีความหวังในใจว่าอยากเฮ็ดเพลงอยากสร้างผลงานเพลงนี่อ้าย
คือตอนนั้นเนาะที่เจมส์บ่าวลาวออกช่องนำบ่าวเต้ยพลเนาะพี่น้องก็น้องเพิ่นเคยได้เล่าความฝันสู่ฟังว่าอยากเฮ็ดเพลงเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะจักหนึ่งผลงานเพลงเพิ่นว่าถึงสิเฮ็ดไปแล้วผลตอบรับสิดังหรือบ่ดังก็บ่ว่ากันแต่ขอให้ได้เฮ็ดสักหนึ่งเพลงในชีวิต
ผลงานเพลงแม่น
แต่ตอนนี้ได้เฮ็ดแล้วหรือยัง
ตอนนี้ได้เฮ็ดแล้วเดะอ้าย
ได้เฮ็ดแล้ว
แม่น
เฮ็ดเพลงแล้ว
แม่น
เป็นจั่งใดล่ะ
หนึ่งผลงานเพลง
เฮ็ดเดี๋ยวๆต้องถามว่าเฮ็ดเพลงทำนองแนวใด
ทำนองเป็นเพลง R&B
อ๋อแบบสมัยใหม่บ่
เพลงสมัยใหม่เป็นยุคสมัยให้ม่เป็น
โอ แล้วแบบนี้ทำนองเนื้อร้องนี่เป็นแบบลาวหรือแบบไทย
แบบลาว
แบบลาวบ้านเราโอ
แบบลาวเล้ย แบบลาวก็คือว่าเนื้อหาของเพลงอะ ก็คือ
เนื้อหาของเพลง
แม่นเนื้อหาของเพลงก็คือแบบว่าใจข้อยน่ะมีแต่เจ้าใจเจ้าแล้วมีแต่คนอื่นนะเออ
ก็คือแบบ ประมาณว่าอกหักประมาณนี้บ่
เอาอกหัก
โอ
เศร้า
้
ผู้สาวถิ้มไปมีคนอื่น
แรงบันดาลใจเอามาจากไสอันเพลงนี่ถามนี่อย่าบอกนะว่าชีวิตจริง
แรงบันดาลใจก็ผู้สาว ผู้สาวแบบว่า ฮักผู้สาวคนนี้แต่ว่าผู้สาวคนนี้บ่มักเราแล้วก็ไปมักคนอื่นจั่งซี้นะ
ชีวิตจริงหรือว่าจั่ง
เป็นชีวิตของหมู่
ของหมู่โอ้แล้วไปเนาะพี่น้อง
<laughs>
ไผเป็นคนแต่งให้เพลงนี้บอกได้บ่
โอ้เพลงนี้ บอกได้เลยเป็นทางของหมู่กองนั่นแหละ
ก็คือแบบหากัน
มาหากัน
แล้ว ก็แบบแชร์อยากเฮ็ดเพลงแนวนี้นี่แล้วก็ให้เพิ่นแต่งเพิ่นเขียนให้
แม่น แม่น
บัดนี้เจมส์บ่าวลาวก็ได้ฮ้องแม่นบ่
แม่นได้ฮ้องเพลงนี้ออกไป
บัดนี้ผลตอบรับที่เจ้าเฮ็ดเพลงไปแล้วนี่ได้วิวหลายปานใดบัดนี้
วิว1,500อ้าย
1,500ในระยะจักเดือนลง
ประมาณ3อาทิตย์
3 อาทิตย์
3อาทิตย์ได้1,500 ยอดคนดู
คิดว่าพอใจบ่
ก็พอใจเนาะเพราะว่ามันเป็นผลงานแรกผลงานเพลงแรกแล้วก็สิ่งที่ในใจตั้งใจที่แบบว่าอยากเฮ็ดอยากสื่อออกไป
ที่เราตั้งใจเอา อยากเฮ็ด ก็คือว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบ
เออ
เราอยากเฮ็ดสิ่งที่เรามัก
แม่น
ถึงว่าผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับ
สิน้อย
ในวันที่เจ้าจากลาน้ำตาของข้อยมันได้ดินกับคำเคยบอกว่าฮักกันเจ้าคงเหยียบมันไว้จมดินเจ้านั้นบ่เคยเห็นค่าเจ้านั้นบ่เคยจะฮักจริงในวันที่เจ้าเอ่ยคำด่าเหมือนเจ้า
ก็ฝาก FC ทุกคนเข้าไป support เพิ่นให้เนาะชื่อช่องหยังเกาะ
ชื่อช่องว่าเจมบันอ้าย
เจมวันเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษ JAME
ความตั้งใจที่อยากเฮ็ด YouTube นี่อยากเฮ็ดเกี่ยวกับหยัง
อยากเฮ็ดเกี่ยวกับเพลงนี่อ้าย
เพลงบ่
ในใจ
อ๋อคือต
มีความหวังในใจว่าอยากเฮ็ดเพลงอยากสร้างผลงานเพลงนี่อ้าย
อนนั้นเนาะที่เจมส์บ่าวลาวออกช่องนำบ่าวเตยพลเนาะพี่น้องก็น้องเพิ่นเคยได้เล่าความฝันสู่ฟังว่าอยากเฮ็ดเพลงเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะจักหนึ่งผลงานเพลงเพิ่นว่าถึงสิเฮ็ดไปแล้วผลตอบรับสิดังหรือบ่ดังก็บ่ว่ากันแต่ขอให้ได้เฮ็ดสักหนึ่งเพลงในชีวิต
ผลงานเพลงแม่น
แต่ตอนนี้ได้เฮ็ดแล้วหรือยัง
ตอนนี้ได้เฮ็ดแล้วเดะอ้าย
ได้เฮ็ดแล้ว
แม่น
เฮ็ดเพลงแล้ว
แม่น
เป็นจั่งใดล่ะ
หนึ่งผลงานเพลง
เฮ็ดเดี๋ยวๆต้องถามว่าเฮ็ดเพลงทำนองแนวใด
ทำนองเป็นเพลง R&B
อ๋อแบบสมัยใหม่บ่
เพลงสมัยใหม่เป็นยุคสมัยให้ม่เป็น
โอ แล้วแบบนี้ทำนองเนื้อร้องนี่เป็นแบบลาวหรือแบบไทย
แบบลาว
แบบลาวบ้านเราโอ
แบบลาวเล้ยแบบลาวก็คือว่าเนื้อหาของเพลงอะก็คือ
เนื้อหาของเพลง
แม่นเนื้อหาของเพลงก็คือแบบว่าใจข้อยน่ะมีแต่เจ้าใจเจ้าแล้วมีแต่คนอื่นนะเออ
ก็คือแบบ ประมาณว่าอกหักประมาณนี้บ่
เอาอกหัก
โอ
เศร้า
้
ผู้สาวถิ้มไปมีคนอื่น
แรงบันดาลใจเอามาจากไสอันเพลงนี่ถามนี่อย่าบอกนะว่าชีวิตจริง
แรงบันดาลใจก็ผู้สาวผู้สาวแบบว่าฮักผู้สาวคนนี้แต่ว่าผู้สาวคนนี้บ่มักเราแล้วก็ไปมักคนอื่นจั่งซี้นะ
ชีวิตจริงหรือว่าจั่งใด
เป็นชีวิตของหมู่
ของหมู่โอ้แล้วไปเนาะพี่น้องไผเป็นคนแต่งให้เพลงนี้บอกได้บ่
โอ้เพลงนี้ บอกได้เลยเป็นทางของหมู่กองนั่นแหละ
ก็คือแบบหากัน
มาหากัน
แล้วก็แบบแชร์อยากเฮ็ดเพลงแนวนี้นี่แล้วก็ให้เพิ่นแต่งเพิ่นเขียนให้
แม่น
บ่บัดนี้เจมส์บ่าวลาวก็ได้ฮ้องแม่นบ่
แม่นได้ฮ้องเพลงนี้ออกไป
บัดนี้ผลตอบรับที่เจ้าเฮ็ดเพลงไปแล้วนี่ได้วิวหลายปานใดบัดนี้
วิว1,500
1,500ในระยะจักเดือนลง
ประมาณ3อาทิตย์
3อาทิตย์
3อาทิตย์ได้1,500
คิดว่าพอใจบ่
ก็พอใจเนาะเพราะว่ามันเป็นผลงานแรกผลงานเพลงแรกแล้วก็สิ่งที่
เฮาตั้งใจ
ตั้งใจที่แบบว่าอยากเฮ็ดอยากสื่อออกไป
อยากเฮ็ด ก็คือว่าเว้าง่ายๆก็คือแบบเฮาอยากเฮ็ดสิ่งที่เฮามัก
แม่น
ถึงว่าผลตอบแทนหรือว่าผลตอบรับ
สิน้อยหรือหลายก็
หลายก็สร้างแต่เฮาได้เฮ็ดสิ่งที่ความฝันเฮาฝันแล้วเฮาเฮ็ดตามเป้าหมายในชีวิตเฮาคิดเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าดีใจแล้วส่ำนี้
มีความในใจที่แบบว่าอยากนำเสนอ
เฮาอยากแสดงออก
แสดงออก
โอ้ดีดีดีเนาะพี่น้องก็ฝากทุกคนเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อชื่อช่องหยังเกาะ
ช่องเจมบัน
เจมวันเนาะนี่เปลี่ยนเป็นเจมวันแต่ก่อนเป็นเจมบ่าวลาว
แม่นเจมบ่าวลาว
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะเรื่องเล่าวผู้ชายคนนี้นะพี่น้องนะบัดนี้เพลงเจ้านี่ปล่อยออกมาแล้วนะมี FC เขาไปทักไปย่องไปว่าเออชมว่าม่วนนู่นนี่นั่นมีบ่
แม่นกับแบบว่ามีหมู่คู่ที่รู้จักแน่หรือว่า FC ของเฮาแบบ
โอ้ตอนนี้บ่เจมมี FC แล้ว
แม่น
มีอยู่ไส FC เจ้า
พูดจากต่างประเทศเด้
โอ้ต่างประเทศเนาะว่าทุกคนมีบ่เนาะ FC ต่างประเทศนี่ประเทศใดบอกได้บ่
น่าจะแบบอเมริกามั้งที่ว่าเขาไปเบิ่งไอ้เขาอยู่แดนหนาวเนี่ยเป็นแบบหิมะ
โอ้
บ่จักคือกันน่ะ
น่าจะเป็นคนไทยหรือว่าคนลาวเฮาที่ไปอยู่พุ่น
แม่นที่ว่าเพิ่นไปอยู่พุ่นแล้วเพิ่นก็มาเห็นแบบว่าไอ้คนใหม่ๆที่เฮ็ดเพลงขึ้นมาแล้วก็เป็นแบบเป็นภาษาลาวเพิ่นก็แบบว่าเข้ามาให้กำลังใจ
ก็ถือว่าดีเนาะ
โอ้ดีดี
ส่วนเฮาเฮ็ดเฮาก็บ่คิดบ่ฝันดอกเฮาเฮ็ดเพลงออกมาแล้วสิมีคนให้กำลังใจเฮาเนาะพี่น้องบัดนี้ว่าแต่พ้นเนาะพี่น้องเนาะก็ขออนุญาตน้องเจมส์นะอยากเอาเพลงน้องเจมส์มาตัดลงช่องน้อยหนึงนะก็อยากให้ FC ได้ฟังเบิ่งตัวอย่างเนาะถ้าแบบว่า FC ฟังแล้วแบบว่าอยากฟังเต็มๆก็อยากให้เขาไปฟังในช่องของน้องนะพี่น้องนะเพราะว่าอยากให้เขาไปให้กำลังใจเพิ่นนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็เฮาก็โชคดีเนาะพี่น้องก็ได้มานัดกันแล้วก็มาพบมาพ้อกันก็เพิ่นก็หายหน้าหายตาไปหลายเดือนเนาะพี่น้องบ่าวเตพลก็คิดว่าเพิ่นไปเป็นคนดังแล้วนะพี่น้อง
ยังอยู่เนาะยังบ่ทันดังนะครับ
ดังก็สิได้แต่ดังไฟบ่
แม่นมื้อนี้ก็ได้มาขอฝากนะครับฝาก
ได้
FC บ่าวเตยพลแล้วก็ฝากไอ้ให้อ้ายเตยพลนี่เนาะครับแบบว่ามานำเสนอผลงานเพลงน้องเนาะก็คือขอบอกขอบใจได้หลายแล้วก็ขอบคุณ FC ของบ่าวเตยพลนะครับขอบ
อ๋อขอบคุณล่วงหน้าเนาะ
ขอบคุณล่วงหน้า
ที่แบบว่า สิเข้าไปซัปพอร์ตหรือบ่ซัปพอร์ตก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเข้าไปติดตามเบิ่ง เพราะว่าน้องเพิ่นก็เฮ็ดด้วยใจเนาะพี่น้องเนาะ ตั้งใจอยากเฮ็ดออกมานะ ถึงว่าผลตอบรับสิน้อยหรือสิหลายก็บ่เป็นหยัง เฮาได้แสดงออกแหละ
แม่น
สิ่งที่เฮาฝัน สิ่งที่เฮามักหั้นนะ เฮาก็อยากแสดงออกในตัวตนของเฮาว่าซั่นเถาะ
แม่น มีความในใจที่แบบว่าอยากแสดงออก อยากเฮ็ดแบบนี้ แบบนี้ แล้วเฮาได้เฮ็ด แต่คือแบบว่า
นี่ก็
ดีใจหลาย
อ้ายว่าเป็นเรื่องดีเด้ เป็นตัวอย่างดีๆ เนาะพี่น้อง สำหรับแรงงานลาวเฮาที่แบบว่ามาเมืองไทยนะ บ่สร้างความเดือดร้อนรำคาญ แล้วก็มาทำแบบสิ่งดีๆ ไปซี้แหละ เฮาแบบอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป สิ่งที่มันบ่ผิดกฎหมายบ้านเมืองเพิ่น แล้วเฮาก็อยู่ในกรอบเนาะ เฮาอยากเฮ็ดเพลง อยากเฮ็ดหยังลงช่องยูทูบก็เฮ็ดไปเนาะพี่น้องเนาะ สิ่งสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ อยากให้ FC ทุกคนนะครับ ลองเข้าไปให้กำลังใจน้องเพิ่นนะ ชื่อช่องนะ เจมส์วันเนาะพี่น้องเนาะ
เจมส์วัน
ฝากหยังบ่สุดท้าย
ก็ขอฝากนะครับ ฝาก FC บ่าวเต้ยพลเนาะ เข้าไปให้กำลังใจในเรื่องผลงานเพลงเนาะครับ เพราะว่าบ่าวเจมส์ก็คือว่าก่อนสิสร้างผลงานเพลงมานี่ โอ้ แบบว่าใส่อินเนอร์ในความรู้สึกในตัวตนนี่ใส่ลงไปแบบหลายแฮงอย่าง
มีหยังเว้าเต็มที่เลยบัดนี้
ใส่จนแบบว่า ใส่จนแบบหมดเลยนะ หมดในความรู้สึกในหัวอกหัวใจนะ
ตื่นเต้นบ่ ได้ร้องเพลงแรกเป็นครั้งแรกลงช่อง
โอ้โห ตื่นเต้นหลาย เข้าไปอัดเพลงนี่ก็คือแบบว่า โอ้โห เหงื่อเต็มหมดโตเลย เพราะว่าครั้งแรกเนาะ เฮาเฮ็ดหยังครั้งแรกนี่ มันสิมีความตื่นเต้นหลาย แล้วก็อย่างเฮามีเฮ็ดไว้ เฮามีความตั้งใจ แต่ว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดนี่ มันคือกับกำแพงกั้นไว้
โอ้ กั้น คือตอนนี้ หัวใจ คือตอนนี้น้องเจมส์ได้ทลายกำแพงนั้นแล้ว
แม่น คือแบบทุบถิ่มเลยนะ
ทุบถิ่มแล้ว กำแพงอะ ข้ามไปแล้ว
ข้ามไปเลย
ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ กล้าเฮ็ด กล้าได้ กล้าเสีย เพิ่นว่า ลูกผู้ชายตัวจริงเนาะ
แม่นคือบ่อาย
บ่อาย
แล้วก็เฮา
เฮาเฮ็ดสิ่งที่ดีเนาะ
คิดอยากเฮ็ดหยัง เฮาต้องเฮ็ดไปตามเสียงหัวใจของตัวเองอะนะ
ก็ดี ดีเนาะพี่น้อง ดีเนาะ สำหรับเรื่องราวของน้องเจมส์เนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากทุกคนเข้าไปให้กำลังใจเพิ่นแหน่พี่น้อง ลองเข้าไปเบิ่ง ชื่อเพลงหยังเกาะ
ใจเจ้ามีแต่เขาเนาะ
ใจเจ้ามีแต่เขาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ลองเข้าไปฟัง เข้าไปรับชมได้เนาะ ทางช่องเจมส์วันเนาะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นะ เรื่องราวมื้อนี้นะ สองคนพวกเฮา เจมส์วัน แล้วก็เต้ยพล Channel เนาะพี่น้อง ขอบคุณ ขอบคุณ FC ทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจเนาะพี่น้อง ที่เข้ามาซัพพอร์ตนะ
ครับ
นะครับ ก็สิ่งสำคัญพี่น้องอย่ากดข้ามโฆษณานะครับ ชอบคลิปนี้กดไลค์นะครับ อยากดูคลิปต่อไปกดซับเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้นะครับ เฮาสองคนขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีครับ